คือญาติโยมนี่แหละ เวลาไปเจอพระท่านดีๆอ่ะก็ญาติโยมก็ไม่
อย่าทำให้เสียพระ
อืมน่ะกำลังจะพูดเรื่องนี้
อืม
เช่นเห็นท่านอยู่กุฏิ แหมมันโกโลโกโสเหลือเกินสร้างให้ใหม่
อืม อืม
เอ๊ะเอ๊ะนั่นติดแอร์ให้ท่านหน่อยดีไหม
อืม
ปูพรมสีแดงแล้วกันน่าจะได้เหมือนฮุนเซน
ผ้าปูที่นอนสีชมพู
<laughs> เออให้ท่านมีเตียงสักหน่อยละกันท่านจะได้ลุกนั่งสะดวกเนาะ
<laughs> มัน
เออเอ๊ะเก้าอี้
มันเริ่มไกลจากพระวินัยไปเรื่อย
เก้าอี้หลุยละกันท่านจะได้นั่งสบายเวลานั่งเทศเออสมฐานะ
ๆสมฐานะอืม
เอ๊ะเก้าอี้หลุยจะพอได้เอาเอาเราเราเราซื้ออะไรผ้าปูที่มันเป็นฟูฟูขาวๆปูให้ท่านดีไหม
อืม อืม
หาอะไรรองเท้าให้ท่านดีไหม
ท่านมีรถหรือยังไปไหนมาไหนไม่สะดวกอืมมือถือของท่านรุ่นไหนเนี่ย
เออเอาผาดไปไหมเอ ออะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืม
ถ้ามีคอมไหมมีหน้าวัดไหมมีเด็กไหมอะไรไหมแต่มีอะไรไหมเออ
ท่านมีบัตรเครดิตหรือยังเผื่อฉุกเฉินอะไรขึ้นมา
รอบนี้ไปอินเดียกันไหมท่านเออหรือว่าไปวัดที่
อืม อืม
ยุโรปไหม
ไปพูลวิลล่าไหม
เออมีสนุกเกอร์ด้วยนะเออ
อืม <laughs> มีลูกๆมาเป็นเพื่อนเล่นด้วย
นี่ไง เออบางทีเราอะไปปลนเปลือพระมากไปบางทีพระท่านก็แบบบางพระพระบางรูปท่านก็อึดอัดนะพี่ปู
ใช่
แต่บางรูปท่านก็ชื่นชมชื่นชอบ
อืม